น้องพลอยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพลอยรัญดภาค่ะ
ครับน้องพลอยครับน้องพลอยรับบทเป็น
มายุริน
ใครยังไงมายุรินใช่ไหม
ใช่รับบทเป็นมายุรินนะคะก็ในเรื่องก็จะเรียกว่ารินรินรินก็รับบทเป็น สาวแสบหนึ่งคนที่เราจะคอยแบบว่าตามรังแกนางเอกเพราะว่านางเอกจะมาแย่งทุกอย่างของเราเรารู้ว่านางเอกเนี่ยเป็นลูกแท้ๆของแม่ใหญ่เราก็จะกันซีนไม่ให้เขากลับเข้ามาในบ้านหลังนี้นะคะเพราะว่ามรดกต้องเป็นของเราคนเดียวแล้วก็ผู้ชายด้วยแฟนเราแฟนเก่าเราไปยุ่งกับเขาเราก็ไม่ได้เราเป็นหมาห่วงก้างค่ะแฟนเก่าเราจะไปยุ่งกับเขาไม่ได้ต้องถึงถึงจะไปมีต้องไปมีคนอื่นที่ไม่ใช่อรชาเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นคนที่แบบคอยแบบวีนเขาตลอด
ครับน้องพลอยครับเห็นบอกว่าเรื่องนี้ต้องต้องปรับตัวเยอะเลยกับ บทบาทการแสดงตรงนี้ครับยากง่ายยังไงมั่งและต่างกับตัวเราไหมยังไงครับเชิญบอกคุณผู้ชมหน่อยครับ
เอ่อก็จริงๆพลอยก็จะเล่นสลับไปสลับมานะคะทั้งร้ายทั้งดีนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่มาเล่นร้ายกับทางแม่กบนะคะก็ก็ได้ได้วิชาจากแม่กบเพราะว่าแม่กบก็เป็นตำนานดาวร้ายอยู่แล้วนะคะเราก็เลยได้มาแล้วก็ได้ปรับยังไงคือปกติอ่ะพลอยจะเป็นคนที่อ่านบทให้จำได้ไว้ก่อนแล้วไปหน้าเซตพ่วงกับให้เล่นแบบไหนเราค่อยไปตามพ่วงกับมันก็เลยแบบว่าไม่ได้ปรับจูนอะไรเยอะอะค่ะแค่แบบว่าโอเคเขาอยากได้แบบนี้แล้วก็จัดให้แบบนี้
ครับน้องพลอยครับอัปเดตผลงานกันหน่อยครับว่าน้องพลอยตอนนี้มีผลงาน
ค่ะ
อ่ายังไงให้คุณผู้ชมติดตามกันในช่วงนี้ครับ
ค่ะก็ฝากละครเรื่องผีเสื้อสลับลายด้วยนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาหนึ่งทุ่มตรงช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะแล้วก็ฝากช่องทางโซเชียลค่ะพลอยรันดานะคะทุกช่องทางเลยค่ะแล้วก็ YouTube นะคะที่พลอยทำกับมิ้นท์นะคะปักหมุด Channel นะคะฝากด้วยค่ะ
น้องพลอยครับท้ายสุดและสุดท้ายครับฝากผีเสื้อสลับลายครับออกอากาศ
โอเค
กี่โมงยังไงบอกคุณผู้ชมได้เลยครับ
ได้ค่ะ ผีเสื้อสลับลายนะคะ on air ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาหนึ่งทุ่มตรงช่อง เจ็ด เอช ดี กดสามสิบห้าค่ะ
ครับน้องพลอยบ๊ายบายครับบ๊ายบาย